ครับสวัสดีนะครับผมพบกับสองบ่าวอีสานพี่น้อง ตอนนี้ก็ พอกันใช่ เดินทางมาถึง กาฬสินธุ์เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บ่าวอีสานเดินทางมาฮอดเพิ่งจำได้พี่น้อง เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะ ตั้งแต่อีหล่าน้อยเฮา จะบอกว่ามาฤดูกาลแรกก็บ่แม่นเพราะ พอฤดูกาลแรกอีหล่าน้อยเฮามาช่วงกลางกลางฤดูกาล อ่าแล้วก็ เป็นการเปิดฤดูกาลแรกกันแล้วกัน อยู่โดมสาวน้อยแล้วก็อีหล่าน้อยเฮาไปรับเชิญที่ ใจเกินร้อยเนาะครับผมเนาะถ้าผู้ใดจำได้ตอนนั้นแล้วงานต่อมาอีหล่าน้อยเฮามางานอยู่นี่ล่ะพี่น้องมื้อนั้นฝนตก แล้วมันจะมีโดม
เจ้านี่แม่นครับ
เอาเอากาแฟผมก็ได้ครับ
เอากาแฟเลยจ้ะ
เอสเปรสโซ่ก็ได้
เรียกเลขก็เปิด เวอร์
ครับผม ครับผม ป๊าด
เว้าซื่อ
นางเอก
แม่นจริงนี่สุดยอด แต่ว่าเว้าซื่อลูกสาวข่อยว่าบ่ทันได้เห็นอยู่แต่ว่าบ่แรงสิว่า ย้ายฝนตกคือปีก่อนนี่เนาะ
บ่ตกตกกระสร้างของมันบ่จืดบ่เละดอก
<laughs> ปีก่อนแม่น้ำเพียงแข้งนี่ หลังเวที
โอ้ไหลเบ็ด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 
บ่ตกหรอก
เช็ดฮอดเว้าซื่อบ่ได้กันใช่
เขาจอดรถไปรถดำได้ปีไก่ก่อน
เรียน อีหลามาปีแรกๆเลย อีหลามาเปิดฤดูกาลปีแรกซ้ำเปิดฤดูกาลปีแรก
ลูกสาวคือกันเด้อดิ
เนี่ยพี่น้องโดมนี่เนาะครับผมน้องบอลซันยังจำได้เลย ว่าซันนั่งตากฝนอยู่หน้าโดม พอชิตากับพอลุงตัวเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปหลังเวทีแป๊บนึงเด้อนั่งถ่ายอยู่นี่ว่าซั่น ด้วยความซื่อพี่น้องตอนนั้น นั่งทาจนเป็นไข่เนาะครับผม นี่ครับพี่ พี่สอเป็น ติดต่อประสานงานให้เนาะครับผมเนาะคนพอทำงานที่นี่
เดี๋ยวเจ้าผู้ซื้อว่าได้บ่
ปอมแปม
ปอมแปม
ครับ
ได้อีกตัวเลย
แต่นางเอกปอมแปม นางเอก น้ำไม่ค่อยอาบ
ถ่ายน้ำเนี้ยถ่ายน้ำเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
พ่อพ่อถ่ายน้ำเนี้ย
สำมันระลึกความหลังบอยซานเลยพี่น้องตอน พี่สอรถเขาได้วะท่าน
รถมาเราบอกใส่รถคอนวอย
โทรศัพท์พี่แล้วแต่ว่า
นี่นี่แหละถึงตอนแล้ว นั่นเด็ก อันนี้เป็นที่พัก
เอายูทูบ มาแล้วพี่น้อง คอนวอยสาวหน่อยมาฮอดแล้ว โอ้ผมกับบอเดิน มาเดินที่กัน ทยอยมาแล้วพี่น้อง คอนวอย
เดี๋ยวนนท์ตอนนี้กำลัง
น้ำกลนพอการใช้อย่างเดียวสูงพองสิ ปอมแปมมา หลังอีหลาแป๊บเดียวด้วยเนาะ เนี่ย เพราะว่าฤดูกาลแรกอีหลามากลางมากลางฤดูกาล นี่พี่น้อง นี่มานั่งอยู่ดีจนเป็นใครนี่นั่น นั่งถามพ่อลุงกับพ่อชิตะ เนี่ยพี่น้อง มันมีโดมแต่ว่าไปนั่งในโดมแล้วครับผมเนาะคนเต็ม วันที่ในนอน แดงจึงครึ่ง
เป็นอย่างที่
บ่
จะแพ้ยังบอ
บ่ บ่ได้เห็น บ่ได้มีใครออก
ลองลอกหรือเปล่า
ออกหลอกกัน
ลุยเดี๋ยวพูดเองครับ
แดงจึงครึ่งเลย
แดงที่เครื่อง
นอนเลี้ยวมาเช้าเลยสามชั่วโมง
มาที่ปกติมาก่อนกูหลุดได้เลยเนาะหลุด
โอ้ยหลุด
เพื่อนมาท่านบอเนี่ยเอา
ก็ได้เตรียมที่บ่รู้ว่าจะทำไหนรอต้องเอา
เอาตามเอา ที่บ่ายสาม
มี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 เบอร์เอ็มไหมรถเอ็มตู้
ว่า รถเนี้ยใส่หวานในท้องไปเลย ก็ใส่เป็นเราเป็นไว้ของเราแต่เครื่องทุนเลี้ยง
รับคอนไว้เพิ่มรับคอนไว้เพิ่มเปล่าเสียนนท์
โอ้
โอ้จะเปลี่ยนเข่าให้
โอ้มันตัวไปบอกนะจะบอกจะแต่เขาร้ายหายเนาะ
เฮ้ยหนัว
ไป
ว่าถือว่าสมัครคอนวอยอยู่
มีลงท่านไหม รับเฉพาะงานที่มีลงทานเดือนสามเดือนสี่
หน้าเจ้าพิษปกติได้เขียนว่า
หน้าแม่หน้าแดงแดงแดงกับพ่อคุณเนี้ย
แค่อย่างวะ
แพ้ต้องแพ้
เจ้ากินนี่ยังหรือเปล่า
ปลากระบวงด้วยปลาปลากระบวงปลาเปรี้ยว
ผิดใครวะ
เอา
เจ้ากินกุ้ง
กินกุ้ง
กินทะเลวะ
เพียอาหารทะเลบ่
อาหารเลยเลยเมื่อกี้ก็กินแต่หมูทุบ หมูทุบกับข้าวเหนียว
แต่ว่ามันหนาแดงข้อกระแดง
หรืออาจจะตากแดดซื่อ
แพ้อากาศหรือเปล่า
บอมีตรงข้อ
แต่ว่าแดงนี่ดีอะเนาะ
แดง
แดงมากเลยแบบนี้
ไม่ แต่มันแดงตรงนี้ แต่ว่ากับกับหน้านี่แดงแต่เมื่อวานว่ะ
แดงตรงนี้แหละแต่
บัว
บอหนามึงแดง
พอมือเศร้ากับว่าแดง
มือเช้านี่บอลแดงเลยมึงแดงขึ้นแดงว่ะ
เริ่มแผลพ่อ
ฮะ
บอบอ หนาแล้วแดงอีหลี
แม่แดง
แดงค่อนคอจะบอกก็เห็นดิไหม
แต่ว่าไม่ได้กินอะไรแปลกใช่ไหม
ไม่
มีแสบมีออกร้อนมีคันไหม
เพราะว่าไอ้พ่อลงรถมาหลายเห็นหนาไอ้พ่อแดงมา
ฟ้าแดงกว่าครั้งได้กูล่ะ
เพื่อนแถวคอนี่แดงหมดเลย
เออ
ห่วย
บัวตรงข้อบ่หนา
โอเคขั้นมาตากแดดกับว่าได้แตกตากกระดอกกระเดียดิ
เออ
ตรงตรงคอไม่น่าไหม
ต้องแพ้อะไรสักอย่าง
พุ่งตกบ่
แค่น้ำ น้ำอาบอยู่เลย
อ๋อ
เราอาจจะแพ้ยัง
บัว
ตาหนามก็เป็นในโตแล้วอันนี้เป็นหน้าคอ
เด็กที่ยัง
อยู่สันข้อกับนี่
เหรอ เอาท้องกัดใช้ใส่การใช้วาจิวะ
ท้องปลอมที่หลังจะไปหาไตมัน
ลอกตะขอลอกมาแล้วเนี่ย
ลอกลอก มันเป็นยังดอก
แดง
เจ้าเด็กเก่าอยู่บ่
เอาจะเฝ้าตายต่อให้กันตั้งเวทีเบิ่งจากสามงานก่อน
บอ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 ไอ้ตาจ้ะ
เจ้าเด็ก เจ้าเด็กเก่าบ่
บอกว่าได้เก่าอย่างเลย
แต่ว่าไม่ได้กินของ
หนามัน
ไม่คันไม่
แปลก
อื่นไม่
หน้าคันอะไรไหมไม่คัน
ไม่คัน
เป็นลมพิษก็ไม่ใช่หรอก
แต่มันเป็นปามนะพ่อตรงเนี้ยมันเป็นปามนะ
แต่อย่า แต่แต่แต่ยังไม่ต้องกิน ซี พี เอ็ม ก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวง่วงยังงานยังไม่เสร็จ
อืม
แดงไหม
โอ้แดงอีหลีว่ะแดง
แดงยังวะน่ะ
แดงคือคนกินเหล้าดิไหม
แม่หนาแดงก็กินเหล้ากินเบียร์
เนี่ย
เฮ้ยเป็นอย่างวะ
แขนก็เป็นพื้นได้พ่อจะเบิ้ง
แต่
ไหนมันจะเป็นเราอีปากเอ้ย
เป็นเบิ้งมันเป็นพื้น
แล้วคันไหมเนี่ย
ไม่
มันเป็นพื้น
ไม่ปืนหรอก
บ่มีแสบบ่มีอย่างนี้เป็นตาแสบด้วยเนาะ
มันเป็นพื้นแดง แขนน่ะเป็นจำเป็นจำ
ถ้าแพ้อาหารก็
ก็ว่าเมียตบกับเมียหลับมันต้องพัก
เนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
เอาแดงไปที่แบบ
สังเกตเบื้องต้นค่ะมันขึ้นค่ะมันขึ้นนี่
เมียนจะคอยยูทูบหาเจ้า
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเสียวยามา
เขาเขาแอร์เขาของแอร์ก่อน
เช็ดเหงื่อออกเช็ดเหงื่อออกอาจจะแพ้เหงื่อเจ้าของ
ล้างหน้าล้างตาก่อน
ก็บริโภคอะไร
เออ
นี่ปีนั้นเต้นยีหลาอยู่นี่
ใช่ใช่
เต้นยีหลาอยู่หม้องนี่ล่ะพี่น้องปีนี้ ว่าบริษัทย่างออกไปนี่
ต้องรถอ่ะขึ้นมาขั้นเดียว
ได้ไป นั่งศาลากับทางพ่อลุงพ่อเอกแล้วก็พ่อชิตายเนาะครับผมเนาะนั่งศาลา กี่ปลาหมึกกันอากาศหนาว เครื่องเปียกฝนเนาะครับผมเนาะตอนนี้
มาหรือยังชาเขียวชาอะไรน่ะ
โดม
ฮะ
สั่งแล้ว
เดี๋ยวฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง แล้วว่าซัน อัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับผม ครับคลิปนี้บ่าวสานก็อยากจะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับสวัสดี ดางานปลอดฝนพี่น้อง